สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องศัพท์สังคีตนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษนะ เขาเรียกว่าศัพท์สังคีตว่า Orchestral Word <coughs> Orchestral Word มีหน้าล่ะ ไม่เห็นวงโฟกวงอะไรเขาใช้ศัพท์สังคีตอะไรพวกนี้เลย วงป๊อปวงสตริงวงอะไรอ่ะเออเห็นจะใช้กับเปียโนไวโอลินดนตรีคลาสสิกทั้งนั้นเลย เพราะว่าไอ้ออเคสตรา orchestral เนี่ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วมีเครื่องดนตรีคลาสสิก เครื่องเป่าพวกในดุริยางค์ก็รวมด้วยนะ เครื่องสายกับไวโอลินเปียโน คลาริเนตก็ใช่ ดนตรีคลาสสิก แต่จริงๆแล้วไอ้เครื่องดนตรีพวกนี้ มันปรับเปลี่ยนมาใช้ใน วงป๊อปได้นะ ก็เห็นไอ้ string combo อ่ะมีเครื่องเป่าอยู่สามตัว เอามาปนกันกับ วงป๊อปทั่วไปอ่ะ ไม่รู้ใครทันไม่รู้ใครรู้จัก string combo หรือเปล่านะ มันก็มีกลองกีตาร์ เบส คีย์บอร์ดนักร้องนำ บวกไปอีกสามตัว หรือสี่ตัวก็ได้เครื่องเป่าในวงดุริยางค์นะนะ โอเคพอพูดถึงศัพท์สังคีต วันนี้ผมจะมาแนะนำศัพท์สังคีตที่เกี่ยวกับ ความเร็วความช้าของจังหวะกันนะครับ ตัวแรกเนี่ย กิลาวิกิลาวีกิลากิลาวีในภาษาอิตาลีนะกิลาวี ถ้าออกเสียงผิดไปขออภัยด้วยผมไปคัดลอกการสำเนียงการออกเสียงมาจาก Google แปลภาษานะ ถ้ามันพูดเร็วอยู่เหมือนกัน ถ้าผมพูดเพี้ยนไปก็ต้องขออภัยด้วยความหมายมันอะในภาษาอิตาลีนะ ฟังดูก็แปลกๆหน่อยมันแปลว่าจริงจัง แต่ความเร็วมันอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ซึ่งก็ช้ามากนะ โอเค คราวนี้มาอีกตัวหนึ่ง Largo เริ่มเร็วขึ้นมาหน่อยละ Largo ความหมายในภาษาอิตาลีแปลเป็นไทยอ่ะ แปลว่ากว้าง นะครับความเร็วของมันเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบเอ็ด วินาที สี่สิบหก ถึงห้าสิบเอ็ด ต่อวินาที แล้วความเร็วพวกนี้เอามา ปกติเขาจะใช้ metronome แบบ วิ่งแกว่งไปแกว่งมาติ๊ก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 แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมีมันมันมีแบบ เป็นแบบอันดิจิตอลนะมีเสียงติ๊กติ๊กให้เรามาใส่ทาน กล่องก็ไม่ใหญ่มากประมาณนี้เท่ามือถือเราเลย แล้วในในในมือถือน่ะโหลดแอป metronome ได้ด้วย นะ โอเค มาตัวต่อไป Lento แปลจากภาษาอิตาลีเนี่ย มันแปลว่าช้า คราวนี้ความเร็วของมันล่ะ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้าต่อวินาที นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายผมจะแนะนำแค่สี่ตัวพอ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะแนะนำเพิ่มเติม เออตัวนี้ ผมฟังจับใจความจาก Google แปลภาษาเนี่ยมันอ่านออกเสียงว่า Adagio แต่ที่ผมคุ้นเคยก็ เขาเรียกกันอะว่า Adagio มันเนี่ยมันถึงว่า ตามที่ผมไปสอนสยามมูลการหรือที่ไหนอะที่เรียกคำว่าคำนี้คำคำนี้ว่า Adagio ซึ่งแปลจากภาษา อิตาลีแล้วมันก็แปลว่าช้าอยู่เหมือนกัน แปลว่าช้าเหมือนกัน ซึ่งความเร็วมันก็อยู่ที่ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเก้า ต่อวินาที ห้าสิบเก้า จังหวะต่อ ต่อนาทีสิเออ ที่พูดมาทั้งหมดหมายถึงต่อนาทีนะ ต่อนาทีอ่า ครับ ที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ย ก็ขอขอไล่มาแค่สี่ตัวก่อนเดี๋ยวอีกที่เหลือก็มีอีกอีกหลายตัวหลักสิบอะเดี๋ยวผมจะมาพูดต่ออีกทีนึง ผมหาข้อมูลมาเนี่ยผมเอาจริงๆพอจะขอย้อนนิดหน่อย เพิ่งจะรู้ว่าศัพท์ศัพท์สังคีตเนี่ยมันแปลว่า orchestral word อันนี้เพิ่งเพิ่งรู้ความรู้ใหม่ของผมเลยถ้าไม่ได้หาข้อมูลนี่ไม่ไม่ทราบเลย มันทำให้ผม ทราบย้อนหลังไปเลยว่าเอ๊ะเครื่องดนตรีคลาสสิกมันก็คือเครื่องดนตรีที่อยู่ใน วงออร์เคสตรา เออ เบสสมัยใหม่ไม่ได้อยู่นะ ต้องดับเบิลเบส กลองเขาหลายอย่างเหลือเกิน ไม่ได้มีกลองชุด คีย์บอร์ดไม่มีใช้เปียโนแทน กีตาร์กีตาร์คลาสสิก ไม่มีหรอกกีตาร์โฟล์กเอาไปเล่นกับวงออร์เคสตรา ไม่น่าล่ะมันอยู่คนละกลุ่มกัน ก็เลยไม่เห็นมันโคจรก็หากันสักสักทีกับคำศัพท์เหล่านี้ จะคุ้นเคยกันในวงการคลาสสิก เออโอเค งั้นคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรมาฝากอีกเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ